โดยไปแต่ขรรภูนหรือว่าชื่อเดิมเราชื่อวราพลสุนทรชินไซน์เราซ้อมมากี่วันซ้อมอยู่ที่ค่ายธรรมศาสตร์กองหลวงอยู่ที่ธรรมศาสตร์กองหลวงนี่เองปทุมเองมีใครเป็นกุ้งบอลซ้อมเรามั้งพี่ดียังงไม่ใครตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอาสูงเท่าไหร่น้ำหนักปล่อย19 10มวยสไตล์อะไรครับมวตล์มันวันนี้เรยต้องมาเจอเจริญบุเล็กเคยถ่ายไหมครั้งแรกเลยสื่อสายเค็มตัดพี่ยังเข้ามวยสไต่์ ดวันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผ่งไงดีไปดล่าสุดต่อยไว้ที่ที่วันนั้นต่อยใครไปชามชนไปมั้งแพ้แล้วยี่งต่พาแผนนอวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อยหกร้ิวันนั้นใหญ่ดิปล่อยขึ้นไปใช่ไหมวันนี้ต่อยร้อยสองเมื่อเช้าสอมหนักยังคิดว่ามันเกินเลืไหมค่ะ น่ะเอไตายยีเส้นยีสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์รเปเซ็นสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดนะเอาเชยชนะคุมมากจีกิโลไฟะม่สงโลต่อยมวยแทยมาทั้งหมดไม่สุดังฝนจังหวัดฟฝากเช่วยแฟลับ่อยวันนี้เป็นอั่แรกเลยโชคดีครับ